พริกแกง
ลาดเขาบอกเลยว่าเอากลับ
เรียกเอาจานมาอยู่
โอ้เอาใส่จานไป
เออ
บอกเขา
เอาเขาก็ได้
อืมเขามันเหลืออยู่มัน
อืม
จะได้อยู่เคียนอนบ่
เดี๋ยวนั่นเด้ได้อยู่
พอได้อยู่ดอก
ลาดใส่เขาเลย
ราดใส่เข่าเลย
อืม อืมครับ
เอา
อืม
ถ่ายรูป
ใส่ถั่วน้ำจังหน่อย
เอาตำหนิบ่ค่ะ
ฮะ
เอาตำหนิบ่
เออสั่งนั่นแหละพ่อแหละสั่ง
ต้องกินร้ายบ่ได้นะเอาไปทาน
ดูนี่
ซีอิ๊วขาวซอสพริกเลยไอ้ซอสซีอิ๊วขาวอยู่เลยซอสหอยเลย มูลค่าเป็นเอาไปบอกเขาได้
ใส่เรียบร้อยแล้ว
เอาแกงหน่อไม้ แกงยังเหลือละแกงไว้เอามาให้กินให้กิน
แซ่บแล้วแกงหน่อไม้กันเนาะ
อืม
โดนหลับไม่ได้กิน
ไม่ใช่เหมือนพอต้มไว้ไม่ได้แกงดอก
จังหน่อย น้ำตาล
มักกินอะไรอยู่มั้ง
กินได้อยู่กิน
ตามสูตรมัน หนึ่งสองสาม
อืม
เนาะ ที่แกงน้ำใจมา มันเผ็ดมัน
เรากินจะเป็นบ่
อืมได้เลย
กินได้ข่อย
ที่ประกาศอีกหน่อยหมด
ข่อยยังมากเลย
อืม
แต่อยากกินเข้มเท่านั้นแหละ
แม่น
ผมก็ค่อยกินนกเข้มน่ะ ผัดพริกแกง
เผ็ดได้ ครับ ดี
เอาลาบหมูให้แม่จะข้าวก่อนนะเดี๋ยวให้ไปเป็นกินข้าว ไม่รู้เขาเจ้าว่ามา ท่านในเมื่อยเดี๋ยวมันสบายโมง
ใส่หมูสับ
ได้ว่าเตียงขึ้น
ใส่หมูสับ
เอาหมูดิ
กินนะ
แม่ไปหาเอาแกงเอามา โอ้ยบอกเราขึ้นไปซะเก้าบาท
ครับ
เด้งใหม่แกงเรา
หอมเริ่มหอมมาแล้ว
หอมใบมะกรูด
เออ เริ่มหอมมาแล้ว
นะ
อืม
อื ลาดเลยเนาะ
ราดเลย
พริกแกงกับของเจมวยเลยนี่ เอามาตะมูปุดเด่น เอาบาทที่ร้อยเอาไป
ไอ้กูแล้วว่า
สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ เอ่อ
ไปพระมารับลา
เสร็จแล้ว ผัดเมื่อกี้นี่ ผัดพริกแกง
นั่น
พริกแกงหมูนะครับเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละมามาครับมากินนำกันเด้อ มื้อนี้ เป็นไดน้อมื้อนี้ ลองซิมเบิ่ง อืม ฮ้อน โอ้แซ่บแซ่บพี่น้องมามา แซ่บอยู่ครับแซ่บอยู่
โยมักเท่าไรมื้อนี้
บ่ได้มีเด้
บ่นาเว้าตัวหนึงบ่ได้ซื้อจักบาทซ้ำมื้อนี้
อืม เดี๋ยว
เออ
มามาครับพี่น้องมา มาเด้อแม่เพชรเด้อ
ไปหรือมาแม่
อืม
เขาเป็นเขา
มาหรือบ่
เจ๊ไทย เจ๊ไทย
เดี๋ยวเราก็เมื่อแหละ
อืม ไปหาเฮ็ดไส
จัก โอ้
ไม่ใช่หรือไม่น่าวะ
อืมเฮ็ดหยัง
เราไปหน้าบืนวะ
อืม
ยังลูก
เออ มันบ่เก่งเด้อ
ลองเบิ่งยายไทยมาเอาเงิน
โอ้มันขนาดเลย
เป็นหนังแขนน่ะ แล้วเหมือนไงปังย่าเอาแขนนี่อันนี้ไว้ถ้าหลงมันบ่หัก ฟังเศร้านี่ มาเอาเงิน
อืม มาครับพี่น้องมา อืม แซ่บขนาด อืม ร้านนี้แซ่บเด้อครับ ร้านอยู่นำบ้านนี่แหละ ถือจานไปเอาเลย ใกล้ๆอ่ะ อืม อยากได้หยังสั่งให้เพิ่น เพิ่นสิเฮ็ดให้เบิด อาหารตามสั่ง สามสิบบาทบ่แพง เหลือบักหลาย จานบักใหญ่ อืม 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 แซ่บแฮงพี่น้องเอ้ย ถั่วอีกหน่อย อืมอืม โอเคครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆที่ ติดตามรับชม เชฟ บ้านนอก ช่อง YouTube เนาะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆครับ ครับ